สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่องถัง Airsoftgun นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา นานเลยนะครับ ปีนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ปืนอัดลมตัวใหม่มารีวิวนะครับ ก็คือปืนอัดลม XK 918 นะครับ เป็นปืนอัดลมที่ทำจากพลาสติก นะครับ ก็จะเป็น ปืนทรง STI นะครับ หรือในวงการบีบีกันก็คือ Hi-capa 5.1 นะครับ เป็นปืนอัดลมทรงเดียวกับ C6 และ G6 นะครับ ก็ เป็นปืนอัดลมที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูแพ็กเกจกันเลยนะครับ แพ็กเกจนะครับจะมาในแพ็กเกจสีดำเป็นแพ็กเกจกระดาษ นะครับก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตาแพ็กเกจ ด้านหลังก็จะมีรูปตัวปืนแล้วก็บอกวิธีการเล่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยนะครับ ซึ่ง ปืนอัดลมกระบอกนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่250 บาทนะครับ เป็นราคาที่ผมได้มานะครับ250 บาท ก็มาลองแกะแพ็คดูกันเลยนะครับ แกะออกมานะครับที่จะเจอก็คือเป็นกระสุนทดสอบนะครับ เป็นกระสุนพลาสติก นะครับ แล้วก็ พระเอกของเรานะครับ ตัวปืน นะครับ ตัวปืนก็หน้าตาสวย ใช้ได้เลยนะครับ งานก็สมกับราคานะครับ เจ้าตัวปืนนี่จะมีเลเซอร์อยู่ด้วยนะครับ เป็นเลเซอร์ที่ใช้สำหรับเล็งได้ นะครับ ปุ่มเปิดก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็เป็นปืนที่ถอดเลเซอร์ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเลเซอร์ก็สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ใส่กลับ ได้นะครับ ก็เป็นปืนอัดลมที่ผมมองว่าคุ้มค่ากับราคาที่เรา เสียไปนะครับ เป็นปืนพลาสติกดีๆ ที่สวยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการทดสอบกันเลยนะครับ ครับสำหรับการทดสอบนะครับ ผมก็จะใช้กระสุนของบีบีกันนะครับ เป็นกระสุนหนัก 0.20 กรัม นะครับ ยิงในระยะประมาณ 3-4 เมตร นะครับ ก็ตามที่เห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับ ยิงให้ดูทั้งหมด 2 รอบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับก็ จากการทดสอบนะครับ ตัวปืนเนี่ยก็มีความแม่นยำใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ เราก็สามารถหาซื้อได้ทาง แอปช่องทางออนไลน์ หรือว่าเรา จะไปซื้อตามร้านของเล่นหรือร้าน ที่ขายบีบีกันปืนอัดลมก็น่าจะมี นะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ